ผีออก
ไม่ไม่ไม่เป็นไรมันล้างได้
เรียกเดี๋ยวก่อน เรียก เอาเลื่อยก็ได้
แฟนแฟนมันยังไม่
ช่วยเลยอ่ะ
แฟนไม่ช่วยเลย
ใครวะ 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 ใครวะ
อ้าวแล้วรองเท้าหายไปไหนข้างนึงอ่ะอ๋ออยู่นี่ โอ้ยแทนที่ไทยจะช่วย
ขายข
โหน้องยกเราไม่ลอยเลย
เก่งเก่ง เก่งเอ้ยเอง
<laughs>
ขวัญยกดิ
จับอิงแก้ผ้าดีกว่าสนุกกว่าอีก
เออจับน้องแก้ผ้าดีกว่า
อย่าเลย
ขา
แม่งเก่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวทีเดียวหลุดเลยอ่ะ เอาตีหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเว้ย
คนที่หน้าแกล้งที่สุดคืออีเหี้ยนี่ค่ะ อีเหี้ยนี่ตัวดีเลย ให้บีบก่อนสิ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตีผิดเลยจับตูดใหญ่เลย